ผมว่าเห็นชัดนะ
ชัดชัดอืม
นักลงทุนเรียกว่าอะไร ผู้บริโภคทั่วไปขับรถไปที่ไหนก็จะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันมันเปิดเยอะ
ใช่ครับมีการขยายสาขาเต็มไปหมดอืม
แถวบ้านผม ขยายมาก aggressive มากนะครับอืม
ครับ ก็ธุรกิจเหล่านี้ครับก็เหมือนแบบเป็นทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยมีการอัปเกรดประมาณการกำไรด้วยนะครับแล้วก็ผลประกอบการของธุรกิจเหล่านี้ครับมันก็ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ด้วยก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมาเฮ้ยมองแล้วว่าตัว
นะครับ อืม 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 นะครับ
พี ที จี เนี่ยน่าจะมีการเติบโตที่ดีจากในส่วนของธุรกิจ Non Oil ก็คือตัวกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยครับ
ครับ Stock Manager เจาะลึกหุ้นไทยและต่างประเทศ ครบถ้วนทุกมุมมอง สวัสดีครับ พบกับรายการ Stock Manager นะครับ วันนี้ผมกับคุณเรจะมาอัปเดตผลตอบแทนเดือนกันยายนสำหรับพอร์ต Definite Set Select
Select ครับ
อ่าครับสวัสดีครับคุณเร
สวัสดีครับพี่หยง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ Set Select ก็หุ้นไทย
หุ้นไทย
อ่ากลยุทธ์หุ้นไทยก็ดีนะ ตลาดหุ้นไทย
ครับก็
ก็ดูเหมือนจะฟื้นมา นักลงทุนก็เริ่มฮึกเหิมแล้ว
อืมใช่ครับ
พอมาพร้อมกับความหวังใหม่
ความคาดหวังใหม่
กับรัฐบาลด้วย
รัฐบาลใหม่
<laughs> ก็เป็นทุกครั้งแล้วเอาจริงๆผมมีนักลงทุนถามผมว่า เวลามีรัฐบาลใหม่นี่มันตกลงมันดีหรือไม่ดี ผมคิดว่าจากประสบการณ์ที่เราติดตามหลายตลาดเนี่ย
อืม
การมีรัฐบาลใหม่มักจะเป็น
เรื่องดีนะใช่
เรื่องดีอ่ะผมบอกว่าคือดีต่อตลาดนะ
ต่อตลาดหุ้นอืม
กูไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องมุมมองการเมืองอะไรแต่ว่าพูดถึงต่อตลาดหุ้นเนี่ยพฤติกรรมส่วนใหญ่ก็คือว่ารัฐบาลใหม่มา honeymoon period แถลงนโยบาย จะกระทำนู่นทำนู่นทำนี่
อืม
แล้วก็แบบทุกคนก็อ๋อเหมือนชื่นใจได้เริ่มอะไรสิ่งใหม่ๆนะครับตลาดก็เช่นเดียวกันนะเอาเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตทุกเหมือนทุกเดือนนะครับที่เอา
ครับ
performance ของ Definite Set Select มาอัปเดตกันนะครับรอบนี้เป็นของสิ้นเดือนกันยายน
กันยายน
นะครับ
ครับ
ต้องเท้าความก่อนว่า Definite Global Select คือพอร์ตหุ้นที่เราร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า
ครับ
นะครับพอร์ตหุ้นไทยนะครับซึ่งทาง Definite บลป Definite นะบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน Definite ผมกับคุณเดย์แล้วก็ทีมงานท่านอื่นเนี่ยก็ดูแลเรื่องโมเดลนะครับการคัดเลือกหุ้นนะครับแล้วก็ส่วนทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าก็ดูแลเรื่องบัญชีหุ้นแล้วก็การส่งคำสั่งซื้อขายนะครับก็ผสานกันความร่วมมือกันนะครับอ่ะคุณเลมาอัปเดตตลาดหน่อยครับว่าเดือนที่ผ่านมาภาพรวมเป็นยังไงมีอะไรที่น่าสนใจบ้างดีกว่าอย่างเงี้ยมีอะไรที่น่าสนใจที่คุณเลสังเกตนะครับ
อืม ครับก็ในเดือนกันยายนนะครับ Set Index บ้านเราก็บวกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะครับแต่ก็จะมีหุ้นตัวหนึ่งที่เราเล่ากันมาอย่างต่อเนื่องก็คือหนีไม่พ้นเดลต้าเดลต้านะครับในเดือนกันยายนก็บวกมา
อืม ครับ
หกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับก็ถือว่าเป็นยังคงเป็น เดอะแบก ของตลาดในเดือนนี้นะ
อ่าครับ
สำหรับหุ้นเดลต้าครับ ครับแต่อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะมาไฮไลท์เนี่ยก็คือในส่วนของตัว
อืม
ความทั่วถึงในการปรับตัวขึ้น
อืม
ของตลาดแล้วกันในเดือนนี้นะครับ
อืม
ผมก็ได้ดึงข้อมูลตัวหนึ่งเข้ามาให้ดูนะครับ ก็คือสัดส่วนหุ้นที่เทรดเหนือเส้น moving average
อืม
สองร้อย วัน
ครับ
นะครับ หมายความว่าถ้าหุ้นราคาหุ้นยืนเหนือเส้น moving average สองร้อย วันเนี่ยหมายความว่าหุ้นนั้นมันมีโมเมนตัมเชิงบวก
อืม
เริ่มเป็น up trend แล้วก็จะเห็นว่าสัดส่วนของหุ้นลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ ครับ
มันเริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นดีขึ้นในเดือนกันยายน
อา
ซึ่งก็เป็นเดือนที่มีรัฐบาลใหม่ อย่างที่พี่หยงได้เล่าไป
อา ครับก็คือโมเมนตัมส่วนใหญ่
นะครับ
คือหุ้นมันการขึ้นมันไม่กระจุกตัวมากเกินไป
อืม
มันเริ่มแบบขึ้น เรียกว่า
ทั่วหน้ากันมากขึ้นอืม
ขึ้นทั่วหน้ามากขึ้นแต่ยังไงก็ตาม
ครับ
ก็ยังสู้พี่เดลของเราไม่ได้อยู่ดี
สู้เดียวไม่ได้อยู่ดี ครับ
นะครับ ฉะนั้นโอ้โห เอาจริงๆนะผมว่าเวลาพูดถึงเดลต้าเนี่ย พอแบบขึ้นแบบเนี้ย ถ้าไม่มีเดลต้าอยู่เนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนกันนะที่จะเรียกว่าผลตอบแทนของคุณเนี่ย
อืม
จะ
ครับ
สูงกว่า Set Index ได้
สูงกว่าตลาด
ใช่ มันยากมากนะถ้าไม่มีเดลต้า เดลต้าขึ้นอย่างนี้และผลตอบแทนของ
ครับ
Definite Set Select เดือนกันยาเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็แน่นอนครับ เราไม่เคยมีเดลต้ามาเลย นะครับ แต่ในเดือนกันยายนเราก็ยังบวกตามตลาดได้นะครับ
อ่า
เราบวกมาสามจุดสามเปอร์เซ็นต์
นี่ขนาดไม่มีเดลต้าสักก็
อ่า ไม่มีเลย
คุณเลบอกว่าไม่ไม่เคยมีด้วยนะ
ใช่ครับไม่เคยมีเลยปีนี้
อ่า ไม่เคยมีเลย อ่า
ครับ
ครับ
เราบวกมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดบวกประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น total return
อ่า อ่า
นะครับ ก็ยังถือว่าใกล้ๆเคียงกันกับตลาด ทั้งๆที่เราไม่ได้มีเดลต้า
ครับอืม
เข้ามาในพอร์ตนะครับ
ครับ
แต่ถ้าไปดูในส่วนของผลตอบแทนสะสม นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนกันยายน
ครับ อืม
ก็จะเห็นว่า performance ของ Definite Set Select หรือว่า DSS นะครับ ก็พลิกเป็นบวกแล้ว บวก สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ขณะที่ตลาดหุ้นไทยนะครับ หรือว่า เซ็ต ที อาร์ ไอ นะครับ ก็ยังปรับตัวลงอยู่ประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่ามีผลตอบแทนส่วนเพิ่มหรือว่า Alpha เนี่ยประมาณ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับของ
โอ้โห
DSS ครับ
ครับ ก็
อืม
นับจากต้นปี อัลฟา หรือพูดง่ายๆว่าส่วนต่างของผลตอบแทนระหว่างพอร์ตเทียบกับตลาด
Alpha พอร์ต ครับ
ก็คือตลาดพูดง่ายๆยังติดลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืมใช่
นักลงทุนที่ลงทุนไว้ตั้งแต่ต้นปีประมาณบวกสอง ก็อัลฟาคือส่วนต่างเจ็ดนะครับก็ยืนยืนแดนบวกสวนตลาดได้นับตั้งแต่ต้นปีนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
มาลองดูหน่อยว่า
อืม
หุ้นคุณเลมีไฮไลท์เล็กๆนิดนึงในนี้ผมว่าข้ามไปดูหน้าถัดไปว่าหุ้นเดือนกันยาตัวไหนพาเรายืนตัวไหนฉุดเราลงบ้างครับ
อ่า ครับ ก็แน่นอนครับ เดือนกันยาเป็นเดือนที่ภาพรวมตลาดส่วนใหญ่มันปรับตัวขึ้นนะครับ
ครับ
ก็หุ้นในพอร์ตส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับ
อืม
เดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่ Definite Set Select มีการหยิบหุ้นเข้ามาค่อนข้างเยอะหน่อยประมาณเกือบ ยี่สิบ ตัว ถ้าจำไม่ผิด
อืม
ครับ ก็จะเห็นว่าตัวแรกนะครับที่หนุนให้ผลตอบแทนของพอร์ตได้นะครับ ก็คือหุ้น พี ที จี นะครับ
ครับ
ก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนุนให้กับผลงานหรือผลตอบแทนของพอร์ตเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วก็หุ้น ซี เค นะครับ ช.การช่างนะครับ ก็ปรับตัวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หนุนให้ผลการดำเนินงานของ DSS เนี่ยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตามด้วยหุ้น เอส ซี Asset นะครับก็หนุนผลตอบแทนของ DSS ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หุ้นหลายตัวนะครับส่วนใหญ่ก็ปรับตัวบวกนะครับ
ครับ
ลองมาดูในฝั่งที่เป็นปรับตัวลดลงนะครับก็มีไม่เยอะนะครับแล้วก็การปรับตัวลงเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ลดลดลงมากนะครับตัวแรกก็จะเป็นหุ้นท็อปนะครับก็ราคาหุ้นเนี่ยก็ปรับตัวลดลงประมาณ
อืม ครับ
สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาดูเป็นในส่วนของตัวเอ่อการมีส่วนร่วมของผลการดำเนินงานเนี่ยหุ้นท็อปเนี่ยก็เป็นตัวฉุด
อืม
performance ของ DSS เนี่ยประมาณลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกับ Advance นะครับที่ฉุดผลการดำเนินงานประมาณลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ภาพรวมเราบอกว่าเดือนกันยาเรายังพอตามตลาดได้
อืม
โดยไม่ต้องพึ่งเดลต้า
ครับ
สักก็หุ้นนะครับ แต่ว่านับจากต้นปียัง outperform มีอัลฟาได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกสวนตลาดได้
อืม
นะครับ ถ้าย้อนกลับไปต้นปีทบทวนหน่อยหุ้นอะไรที่ยังพาให้เรายืนบวกสวนได้นะครับ
ได้ ครับ ครับถ้านับตั้งแต่ต้นปีสะสมมาจนถึงปัจจุบันนะครับหุ้นที่ยังเป็น
ครับ
Top Performer ให้เราเนี่ยก็ยังเป็นหุ้นเดิมๆที่เราเคยซื้อมาตั้งแต่ช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนะครับก็อย่างเช่น
อืม อืม
ที เอฟ จี นะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีส่วนร่วมต่อผลตอบแทนให้กับ DSS เนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้
ครับ
DSS ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันบวกสองใช่ไหมครับตัว ที เอฟ จี เนี่ยเป็นตัวแบบว่าตัวหนุน
โอ้โห ตัวเดียวห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
คือ คือ ที เอฟ จี เนี่ยเราไม่ได้ถือ เรียกว่าไม่ได้ถือยาวเป็นไม้เดียวด้วย มีเข้าเข้าออกออกบ้าง
ใช่ครับ เข้าเข้าออกออกครับ
นะครับ ในช่วง ในช่วงนับตั้งแต่ต้นปี แต่ว่าช่วงที่เราถือเนี่ย เน้นๆรวมกันแล้วเนี่ย วิธีอ่านคือคอลัมน์ขวาสุด เอช พี อาร์ นั่นคือ holding period return คือช่วงที่เราถือหุ้นมันขึ้นไปห้าสิบ
ครับ ช่วงที่เราถือ
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่คูณด้วยน้ำหนักที่เราถือกับ timing และ net net มันส่งผลต่อผลตอบแทนตัวเดียว
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ให้
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ พอร์ตเลย
ครับ
เยอะนะฮะ โอ้โห ครับ
ตามมาด้วยหุ้นตัวที่สองนะครับอย่าง Minor นะครับก็มีส่วนร่วมต่อผลตอบแทน
อืม
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกับสวัสด์แล้วก็ Hana นะครับก็อย่างละ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Top นะครับก็เป็นตัวที่สร้างผลตอบแทนส่วนส่วนหนุนเนี่ยตามมานะครับก็อีก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ซี เค นะครับ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ในฝั่งที่เป็นตัวฉุดกันบ้างนะครับลองมาดูนะครับตัวแรกนะครับก็ยังเป็นในส่วนของตัวหุ้น บี เอช อยู่นะครับหุ้น บี เอช เนี่ยตอนที่เราช่วงที่เราลงทุนนะครับราคาหุ้น บี เอช ก็ปรับตัวลดลงประมาณลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอมาคูณกับเวทกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าหุ้น บี เอช เนี่ยเป็นตัวฉุดผลการดำเนินงานของของพอร์ตนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตามด้วยตัว Starflex นะครับก็ลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวฉุดต่อผลการดำเนินงานของพอร์ตครับ
อืม อืม
InTouch นะครับก็ประมาณลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
บางท่านอาจจะสงสัย average weight เนี่ยมันดูยังไงอะไรเงี้ยนะ
อืม
ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน ก็คือว่าสมมติอันนี้มันเป็น performance year to date ก็คือ เก้า เดือนแรก
อ่ะเก้าเดือนแรก
ระยะเวลา เก้า เดือนแรก ถ้าเราถือหุ้น หนึ่ง ตัว สมมติถือ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ขายเลย เก้า เดือน ช่อง average weight จะเป็น
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ มันเป็นการบ่งบอกถึงเขาเรียกอะไรทั้งน้ำหนักและช่วงระยะเวลา
หนัก ที่เราถืออยู่
ที่อยู่ในพอร์ตด้วยจะเห็นว่าอันที่เราเจ็บอ่ะมันเจ็บไม่นานครับ
ใช่ ใช่ครับ
average weight มันเลยน้อยนะครับที่คือมันมีการกลไกของการ
อืม
cut loss ระหว่างทาง
ครับ
ฉะนั้นพอคูณเป็นส่วนผลกระทบต่อพอร์ตเนี่ยเต็มที่ก็เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อืม
นะในช่วงนี้ก็อย่างบำรุงราษฎร์หรือ
ใช่ครับ
S-Flex นะคือมันเข้ามาไม่นานผิดทางสัญญาณมาแต่ผิดระบบก็ทำการจัดการ
อืม
นะครับที่คาดออกไปนะผลกระทบต่อพอร์ตก็ค่อนข้างจำกัดในขณะที่ตัวได้ก็จะเห็นเลยนะว่าได้อย่างไทยฟู้ดกรุ๊ปเนี่ยมีกินเป็นคำยาวๆนะมีเทรดออกบ้างกินต่อบ้างเทรดสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดก็ก็ก็โดนไปเหมือนกันแต่เน็ตๆแล้วก็ได้กำไรด้านได้ก็จะได้ค่อนข้างเข้มกว่า
ครับ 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 ครับ
อันนี้คือ character ของระบบกลยุทธ์ที่เราชอบนะคือเวลาเจ็บอย่าเจ็บเยอะ
อืม
เวลาได้กำไรก็ขอให้ใหญ่หน่อยนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้อยากเล่าหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษในในเดือนกันยายนนี้ครับ
ครับ ก็อยากจะมาเล่าในส่วนของตัวหุ้นที่เป็น Top Performer ให้กับเดือนกันยายนละกันนะครับ
อ่า เออ
ก็คือหุ้น พี ที จี ครับ
ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันอืม
ปักใต้ปักใต้ครับอ่ะ
ครับ ก็เท้าความไปก่อนนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัว DSS เราเนี่ยเริ่มลงทุนช่วงประมาณต้นเดือนกันยายนนะครับ
อืม
ก็จะเห็นว่าประมาณการกำไรนะครับ กราฟด้านบนนะครับ ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าในเกณฑ์ของการปรับเพิ่มประมาณการกำไรเนี่ย
อืม
ก็ ก็ผ่านนะครับ
อืมจะเห็นว่าแต่จริงๆก่อนหน้านั้นอ่ะการปรับประมาณการกำไรโดนลดมาตลอดนะ
ลดมาตลอด
ลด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 จนถึงจุดหนึ่งปรับเพิ่มขึ้นในช่วงสิงหา
ปรับเพิ่มขึ้น อืม
แล้วพอกันยาคุณเรมาอัปเดตระบบการลงทุนอัปเดตโมเดลก็จับสัญญาณที่อัปเกรดขึ้นมาได้นะครับอืม
ใช่ครับ ครับ ในส่วนของ valuation นะครับ ในที่นี้เราจะดูในส่วนของตัว forward พี อี ล่วงหน้าสิบสอง
อืม
เดือนนะครับ ณ ต้นเดือนกันยายนนะครับ forward พี อี ของหุ้น พี ที จี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ เท่าเท่านั้นเองนะครับถ้าเทียบกับใน
เท่า อืม
industry นะครับ ก็ประมาณ สิบสี่ เท่า
อืม
ก็จะเห็นว่าหุ้น พี ที จี เนี่ยมี valuation ที่ ที่ต่ำกว่าอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ผ่านเกณฑ์
อืม
นะครับ ในส่วนของตัว technical นะครับ หรือว่า โมเมนตัม ของราคาก็จะเห็นว่า ณ วันที่เรามีการคัดเลือกนะครับ ราคาหุ้น พี ที จี เนี่ยก็ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่
อืม
ระยะสั้นนะครับ ดังนั้นในเกณฑ์ของ โมเมนตัม หรือ เทคนิคอล เนี่ยก็ผ่านนะครับ แล้วก็พี
อืม
ที จี เนี่ยพอผ่านทั้งสามเกณฑ์แล้ว และมา scoring กับตัวอื่นก็ติด
อืม
หนึ่งในสิบ อันดับ
ครับ
ของรอบการคัดเลือกก็เลย โมเดลก็เลยหยิบหุ้นตัวนี้เข้ามาในพอร์ต
อืม ครับในเชิงในเชิงพื้นฐานนะครับพัฒนาการพื้นฐานมีอะไรที่เอ่อน่าจะนำไปสู่การอัปเกรดที่ที่น่าสนใจไหมครับ
อืม ครับ ก็แน่นอนครับ ตัว พี ที จี เนี่ยเขาเหมือนมาโฟกัสในส่วนธุรกิจที่เป็น non oil มากขึ้น
อาๆ
นะครับ ก็ ตัวแนวโน้มผลประกอบการของธุรกิจ Non Oil เนี่ยในช่วงครึ่งครึ่งแรกของปีนี้ก็ถือว่าโตดีกว่าคาด
Non-oil ใหญ่ๆของเขาคืออะไรครับ
กาแฟพันธุ์ไทยครับ
อาอันนี้ผมผมว่าเห็นชัดนะ
อื่ม ชัดชัดอืม
นักลงทุนเรียกว่าอะไร ผู้บริโภคทั่วไปขับรถไปที่ไหนก็จะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันมันเปิดเยอะ
ใช่ครับ มีการขยายสาขาเต็มไปหมดอืม
แถวบ้านผม ขยายมาก aggressive มากนะครับอืม
ครับ ก็ธุรกิจเหล่านี้ครับ
นะครับ
ก็เหมือนแบบเป็นทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยมีการอัปเกรด
อืม
ประมาณการกำไรด้วยนะครับแล้วก็ผลประกอบการของธุรกิจเหล่านี้ครับ
อืม
มันก็ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ด้วย
อืม
ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมาเฮ้ยมองแล้วว่าตัว
นะครับ
พี ที จี เนี่ยน่าจะมีการเติบโตที่ดีจากในส่วนของธุรกิจ Non Oil ก็คือตัวกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยครับ
ครับ อืม ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้มีกระแสเลยนะ ผมไม่รู้เคยได้ยินป่ะ มัทฉะน้ำตาลโตนดอะไร
อ๋อ
ผมก็ไม่ได้กินหรอกนะ
<chuckles> เคยเคยได้ยิน
<laughs> เขามานะครับ
ครับ
ก็อ่ะงั้นทวนอีกนิดนึง เมื่อกี้คุณเลยก case study ของ พี ที จี แล้วเลือกหุ้นยังไง
ครับ
สรุปแล้วกลไกการเลือกหุ้นของ Definite Set Select เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ครับก็สรุปง่ายๆนะครับ
ครับ
เราพิจารณาแค่ สาม ปัจจัยนะครับ ก็คือ หนึ่ง earnings นะครับ เราจะเลือกหุ้นที่มีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรนะครับ จากนักวิเคราะห์นะครับ โดยใช้ฐานข้อมูล Bloomberg ของเรานะครับ แล้วก็ในเรื่องที่สองนะครับ valuation นะครับ เราก็จะพิจารณาหุ้นที่มี valuation ไม่แพงนะครับ เราก็จะดูหุ้นที่มีค่า พี อี ratio ต่ำกว่าอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ปัจจัยสุดท้าย ปัจจัยที่สามนะครับ ก็คือในเรื่องของ technical นะครับ เราก็จะหยิบหุ้นที่มี โมเมนตัมเชิงบวกของราคาในระยะในระยะสั้นนะครับ เมื่อเราได้หุ้นที่ผ่านทั้งสามเกณฑ์นี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ scoring นะครับ เลือกหุ้นที่ดีที่สุด สิบ อันดับนะครับ
ครับก็เป็นกลไกการเลือกหุ้นนะครับที่คุณเล
ครับ
recap แล้วก็มาฝากกันไวๆนะครับยังไงถ้าสนใจเนี่ยก็เราจะจับเรียกว่าถ้าสนใจแบบเชิงลึกนะ
อืม
ทุกเดือนผมว่าเดือนละครั้งสองครั้งด้วยซ้ำนะครับเราจะจัดสัมมนา
ทุกเดือน สัมมนา
หนึ่งชั่วโมงครึ่งทุกครั้งมีคนเข้าเป็นหลักสองร้อยผมว่า
สองร้อยก็
สองร้อยบวกๆนะครับแล้วก็คำถามเข้มข้นทุกรอบนะก็ติดตามกันได้นะครับกดก็กด
ครับ
subscribe นะครับบนช่อง Finnomena จะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็กดไลค์ก็จะคอยติดตามกันได้ถ้ามีโอกาสนะครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับกับ Definite Global Select ซึ่งเป็นพอร์ตพี่น้องกันนะครับกับ Definite Set Select นะในลงทุนในกลยุทธ์นะครับที่คล้ายคลึงกันนะผมว่าแต่ว่าจะเป็นโฟกัสไปที่หุ้นต่างประเทศนะครับผ่าน ดี อาร์ ในตลาดบ้านเรานะครับก็โปรโมชั่นถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับลดขั้นต่ำจาก ห้าแสน เหลือ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ สมัครลงทุนได้เลยวันนี้นะครับถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับแต่ว่านักลงทุนก็ถามว่าทำไม Definite Select ลดขั้นต่ำด้วยไม่ได้
อืม
หลายท่านเขาบอกก็อยากลงอยากลองเหมือนกันน่ะ ผมก็บอกว่าบางทีเอ้ยหุ้นไทยก็ขึ้นไม่เยอะ หุ้นนอกก็ดูสูงจัง
อืม
หลายท่านบอก Definite Global Select จากเดือนเมษาก็บวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว กลัวจัง ผมก็บอกก็ไปลง ก็แบ่งลงหุ้นไทยบางท่านก็บอกก็เงินมีอยู่
อืม
ห้าแสนทำไงดี ก็ทำไมลดไม่ได้คุณเลย้ำอีกที
ครับ ก็หุ้นไทยอะครับ เวลาเราส่งคำสั่งซื้อเนี่ย เราจะต้องส่งคำสั่งเป็นทีละ หนึ่งร้อย หุ้นนะครับ ขั้นต่ำ
อ่า
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะหยิบหุ้นที่ราคาสูงๆ อย่างเช่นหุ้น Advance
Advance เนี่ย
ตอนนี้ สามร้อย บาทแล้ว หมายความว่าถ้าเราจะซื้อหุ้น Advance
หนึ่งออเดอร์เนี่ย
ทั้งหนึ่งออเดอร์เนี่ยก็ประมาณสามหมื่น
สามหมื่นอ่า
บาท ครับ มันติดในเรื่องขั้นต่ำการลงทุนแบบนี้ครับ
มันไม่เหมือน ดี อาร์ ได้ได้เรียกว่า
ใช่ครับ
ดี อาร์ เนี่ยซื้อได้ทีละหุ้นอ่าหนึ่งดี
ซื้อหนึ่งดีอาร์ก็ได้
อาร์ได้นะครับอ่ะยังไงวันนี้ผมกับคุณเลนะครับในรายการ
ครับ
Stock Manager ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเราจะกลับมานะครับทุกเดือนนะมาอัปเดต performance ทาง Definite Select นะครับ Global Select นะครับกลับมาชมพบเจอกับนักลงทุนทุกครั้งนะครับผ่านรายการ Stock Manager ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ